สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว จริงหรือที่ว่าเลข 7 มีแล้วเหนื่อย คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของความหมายของเลข 7 ที่ทุกท่านทราบกันดีว่าหากใครมีเลขนี้อยู่รายรอบตัว จะแปลว่าทั้งหนักและเหนื่อยนั้นจริงหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับในเรื่องของเลข 7 นั้นนะคะ ในทางสังคมไทยนั้น แน่นอนประเทศไทยมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งความเชื่อต่างๆในอดีตได้ถูกส่งต่อกันมาในปัจจุบันดังต่อไปนี้เลยค่ะ ในเรื่องของความเชื่อทางพุทธศาสนานะคะ มีความเชื่อว่าพุทธศาสนาถือกำเนิดขึ้นในอินเดีย ก่อนแผ่อิทธิพลไปทั่วชมพูทวีปรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ และไทยก็เป็นอีกประเทศที่ได้รับความเชื่อทางพุทธศาสนาเข้ามาค่ะ เลข 7 ในทางพุทธศาสนาไม่ได้บัญญัติความหมายไว้โดยตรง แต่เลข 7 มีความเกี่ยวพันกับพระพุทธเจ้า เช่น ประสูติพร้อมเดินบนดอกบัวได้7ก้าว แทนความหมายการตรัสรู้แล้วโปรดสัตว์ 7 ดินแดน หรือในชาติที่เสวยชาติเป็นพระเวสสันดร ก่อนเดินทางไปบำเพ็ญเพียรในป่า ได้บริจาคทานไปถึง 7 อย่าง นั่นก็คือ ช้าง ม้า โคนม ทาสหญิง ทาสชาย ราชรถ และนางสนมค่ะ อย่างละ 700 ถึงแม้ไม่มีเหตุผลชี้ชัดถึงความหมายแห่งเลข 7 ในพระไตรปิฎก แต่การปรากฏเลข 7 หลายครั้ง เกี่ยวกับความเชื่อในพระชาติของพระพุทธเจ้า ทำให้ชาวพุทธยึดเลข 7 เป็นตัวเลขที่พิเศษ และนำมาใช้ในเรื่องที่มีความหมายมงคลนะคะ ส่วนในทางคริสตศาสนาค่ะ ศาสนาคริสต์เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทำให้ไทยได้รับความเชื่อเกี่ยวกับคริสตศาสนา รวมถึงตำนานความเชื่อต่างๆ โดยเลข 7 ในทางคริสต์มีความหมายพิเศษมาก กล่าวถึงวันสร้างโลกที่พระเจ้าใช้เวลาเพียง 6 วันเท่านั้น และใช้ 1 วันในการพักผ่อน และนั่นคือต้นกำเนิดของสัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน และ 1 วันเป็นวันหยุดพักผ่อนจากการทำงาน เลข 7 ในที่นี้จึงมีความยิ่งใหญ่นะคะ ทีนี้มาดูในด้านความเชื่อทางโหราศาสตร์กันค่ะ โหราศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการดูดาว ประเทศไทยให้ความสำคัญกับโหรมากๆ และถูกยกให้เป็นตำแหน่งในพระราชสำนัก ความเชื่อเกี่ยวกับเลข 7 ในทางโหราศาสตร์ จึงเป็นความเชื่อดั้งเดิมของคนไทย ทั้งมีความรู้บางส่วนสืบทอดมาถึงปัจจุบัน เลข 7 เป็นตัวเลขแทนดาวเสาร์ ในทางโหราศาสตร์หมายถึงความทุกข์ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ทำให้เลข 7 ถือเป็นตัวเลขที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนความเชื่อของประเทศแถบเอเชียค่ะ ประเทศในทวีปเอเชียที่ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านก็มีความเชื่อเรื่องเลข 7 เช่นกันนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นประเทศจีนและญี่ปุ่น โดยประเทศญี่ปุ่นเชื่อว่าเลข 7 เป็นเลขมงคลมากๆ เพราะว่าเลข 7 ถูกใช้แทนเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง 7 ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ในขณะที่จีนถือว่าเลข 7 เป็นตัวเลขที่มีความหมายไม่ดี ด้วยเชื่อว่าเป็นเดือนที่มีการปล่อยผีขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์ค่ะ จะเห็นได้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับเลข 7 ในแต่ละวัฒนธรรมมีทั้งดีและร้าย จนหลายคนกล่าวว่าเลข 7 เป็นตัวเลขอาถรรพ์และมีความลึกลับที่ยากจะคาดเดาได้นะคะ สำหรับเลข 7 ที่ปรากฏในวัฒนธรรมไทยค่ะ สังคมไทยยังมีกล่าวถึงเลข 7 ในแง่มุมอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสำนวนที่ว่าชั่ว 7 ทีดี 7 หน เลข 7 ในสำนวนไทยไม่ได้แฝงความเชื่ออะไรเลยค่ะ แต่ถูกหยิบยกมาใส่ในสำนวน ซึ่งหมายถึงว่าความไม่แน่นอนของชีวิต เมื่อชีวิตตกต่ำสุด วันหนึ่งก็อาจกลับมารุ่งเรืองได้อีกเช่นกัน เป็นการสอนให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดความหมายเลข 7 ว่ามีแล้วดีหรือว่าไม่ดีกันแน่นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ